ครับผมนะครับ เรานะครับจะให้นะครับท่านนะครับได้ดูนะครับ ความน่ารักของ น้องแพะนะครับ ซึ่ง เราจะดู การให้ อาหารโดยกฐินนะครับ ช่วงนี้มันราคาข้าวของราคาแพงนะครับ ก็จะให้กฐินเป็นอาหารนะครับ โดย มันจะทำให้แพะเราอ้วนนะครับนะครับ แต่ก็ผมเพิ่งมีเวลาว่างนะครับ ก็เลยวันนี้ได้มีโอกาสนะครับ ได้มา พาหลานมาให้อาหารเป็นบางช่วงนะครับ ก็คอยดูแล้วกันครับผม แทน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 มาแล้วแต่ละคนมอมแมมเหลือเกิน แต่ละตัวเนี่ย หน้าไปโดนอะไรเนี่ยวะ โดนสะเก็ดหรือเปล่า แต่เช็คกล้องเนี่ยครับ เป็นไงบ้างครับ ตรงนี้ อาหารพวก อาหารเม็ด พวก นี้เราไม่มีเวลาว่าง ที่ว่าจะ ผสมเขาเรียกอะไร อาหาร เอ๊ะภาษาอังกฤษ เอ็น อี พี อะไรหรือเปล่า แล้วก็แบบ บ้านๆอย่างนี้นะครับ โอ้เสียงดังมากเลยปั๊บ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  ในจองเอาให้ด้วยหรอ จอง มันใจยีนำถึงมึงไหม ฉันจะเป่าคาถา ครับ นะครับก็หลังจากที่ ครับ เอ่อ เรานะครับได้ เอาอาหารให้แพะเสร็จนะครับ ก็นะครับก็อยากจะให้ท่านได้ นะครับ จากที่ บริเวณนี้ที่ผมเคย ลง คลิปไปก่อนหน้านั้นก็คือนะครับก็ช่วง ปีหกสิบนะครับที่เจอวิกฤต เรื่องไฟไหม้ป่านะครับผมก็ได้นะครับ ฟื้นฟูนะครับ สภาพ พื้นป่าแห่งนี้นะครับ ก็ ทำปลูกพืชปลูกต้นไม้นะครับหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับ อะไรบ้างต้นไผ่ พะยูง แล้วก็ เอ่อไม้ป่ามีอะไรบ้างเนาะนี่ลืมแล้ว พะยูงมีอินทนิลนะครับ ไผ่นี่เป็นไผ่กิมซุงแล้วก็ไผ่อีกหลายอย่างสามสี่อย่างนี่แหละแล้วก็ ลงมะพร้าวนะครับ เรียกว่าแก้ปัญหานะครับ แก้ปัญหาตรงนั้นก็ คิดไปคิดมาก็คือนะครับก็ ขอบคุณเหมือนกันขอบคุณคนที่สำหรับจุด เผาป่า <laughs> เผาต้นยาง แต่ก็คือพูดให้เข้าข้างนะครับ เข้าข้างตัวเองนะครับ เพราะว่า มันคิดอะไรไม่ออกช่วงนั้นก็เลย อ่ะยังไงเสียนะครับ ก็ปลูกป่านี่แหละ ก็ไปเอาพันไม้นะครับ จาก จากศูนย์เพาะพันธุ์นะครับ ศูนย์เพาะพันธุ์สถานีเพาะพันธุ์ไม้นะครับ ของ จังหวัดสุรินทร์เราก็คือตั้งอยู่ที่รัตนบุรีนะครับ ก็ได้ ไปขอพันไม้เขานะครับ ก็เออลืมไปมีตะเคียนด้วยนะครับ ก็ปลูกมากี่ปีแล้วเนี่ยหกห้าห้าปีนะครับ ก็ ถือว่านะครับ ก็ ภูมิใจกับตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านนะครับ ได้ดู ไม้นะครับ ที่ผมปลูกนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวให้ให้ท่านชมนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศนะครับ จาก ปีหกสิบถึงปีหกห้านะครับ ผมก็ อันนี้จะเป็นช่วงเย็นนะครับ อันนี้ แถบนี้กะว่าในอนาคตนะครับ อันนี้ผมปลูกต้นโพไว้นะครับ ต้นโพ นะครับเพื่อ จะบอก เตรียมตัวก่อนตายนะครับ ก็คือ ที่ตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็น อาจจะทำพระพุทธรูปนะครับ สร้างพระพุทธรูปแล้วก็ข้างล่างเป็นฐานใส่กระดูกผมนี่แหละนะครับ บอกลูกบอกหลานไปแล้วนะครับ เพราะว่าจะให้เป็น อย่างน้อยก็เป็น ให้ลูกหลานได้คิดถึงเราบ้าง <laughs> ว่าผืนป่าตรงนี้นะครับ พ่อเองปลูกนะครับ เนี่ยไม้พยูงนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ก็จะประมาณห้าไร่นะครับ อันนี้จะเป็นกฐินเทพานะครับ กฐินเทพา เป็นไผ่ หญ้าแต่ก่อนนะหญ้าคาแถบนี้จะเยอะ อันนี้อันนี้สงจากเออ เราเลี้ยงแพะนะครับ เนี่ยขี้แพะนะครับ จะผสม จะมีต้นกฐินขึ้นบ้างนะครับคอยดูมันจะสูงหรือเปล่า เพราะว่าข้างบนนี้จะเป็น เป็นป่าปกคลุม ใบปกคลุมนะครับ ช่วงนี้ไผ่ หน่อไม้นะครับที่แปลกมากครับ ปลูกไผ่นะครับ แต่ว่าเราได้หน่อไม้เออ เนี่ยครับ อันนี้ยังน้อยครับพ่อผมตัดไปเมื่อวานเนี่ยนะครับคุณพ่อตัด เนี่ยครับยังขึ้นอีกนะครับเยอะครับ เรื่อง ความอุดมสมบูรณ์ของป่า อันนี้ยาง ผมเปิดหน้ายางยังไม่หมดนะครับ จะมียางพาราแซมบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นผืน ผมปลูกยางตั้งแต่ปีห้าสี่นะครับแต่ว่าเจอไฟไหม้นะครับปีหกศูนย์นะครับจะกรีดจะเปิดหน้ายางอยู่แล้วตอนนั้นนะครับ เกิดเลย เจ๊ง <laughs> ช่างมันเนาะ เดี๋ยวจะอันนี้จะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ไม่ไม่ถึงที่ห้ายี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับแต่ ผมไม่มีเวลานะครับก็คือ ได้ เนี่ยมันจะค่ำอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ช่วงเลิกเรียนมาเนี่ยสามโมงครึ่งกว่าจะได้ไปตัดกฐินนะครับก็หมดเวลาไปแล้วนะครับ ครับผม เอ่อถ้ายังไงนะครับ ก็ ช่วยนะครับ กด นะครับ Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างทำ คลิปต่อต่อไปครับผมสวัสดีครับ